คอนโด CHEWATHai HALLMARK ลาดพร้าวโชคชัย4เนี่ยค่ะรู้จักโครงการนี้จากขับรถผ่านนะคะ เป็นเส้นที่ขับกลับบ้านแล้วก็นั่งรถอยู่กับแฟน แล้วก็เห็นว่าโอ้มีคอนโดมิเนียมขึ้น บริเวณนี้ค่ะไม่มีโครงการคอนโดอื่นขึ้นเลย ก็เลยรู้สึกว่าอยากจะลงทุน เพราะว่าปกติเนี่ยจะซื้อคอนโดมิเนียมเพื่อลงทุนแล้วก็ปล่อยเช่าอยู่แล้วด้วยค่ะ อันดับแรกที่สำคัญที่สุดก็คือ location อย่างที่บอกก็คือว่าบริเวณนี้ไม่มีคู่แข่งเลย ถ้าใครอยากจะหาคอนโดแถวนี้หรือทำงานแถวๆนี้เนี่ยเขาก็จะต้องเล็งที่นี่ไว้ก่อน อันดับที่ 2 ก็คือใกล้บ้านเรา ก็คืออยู่ในจุดศูนย์กลางเลยนะคะ อยู่สามารถเดินทางไปถนนเส้นหลักก็คือถนนเลียบด่วนรามอินทรา ซึ่งตรงนั้นเนี่ยมี CDC มี Crystal Design มี Central Eastville มี Lotus มี Home Pro ซึ่งสะดวกมากแล้วก็ขึ้นทางด่วนได้ อีกด้านหนึ่งนะคะก็คือสามารถเดินทางไปถนนโชคชัย 4 ลาดพร้าว ลาดพร้าว 71 ถ้าจะไปทางฝั่งเซ็นทรัลลาดพร้าวก็สะดวกอะค่ะ ที่สำคัญก็คืออีกไม่นานนี้นะคะ ก็คือจะมีรถไฟฟ้าสายสีเหลืองที่จะมาลงใกล้คอนโดมากๆ ก็คือเป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะคะที่สะดวกมากเลยค่ะ ข้อที่ 3 ก็คือเป็นตัวราคาค่ะ เราซื้อคอนโดเพราะว่าเราได้เขาเรียกว่าอะไรอะมีความสนุกในการลงทุน แล้วก็งบประมาณที่เราดูไว้ก็คือประมาณ 2 ล้าน หรือไม่เกิน 2 ล้าน แล้วบังเอิญคือตัวดิฉันเองก็คือจับฉลากแล้วก็ได้สิทธิ์ที่จะได้ห้องโปรโมชั่นในราคา 1.69 ล้าน คราวนี้คือพอคอนโดเสร็จปุ๊บ เราแต่งห้องให้เรียบร้อยในสไตล์มินิมอลง่ายๆ เพราะว่าจริงๆที่นี่เนี่ยเขาให้ทุกอย่างมาแทบจะพร้อม 90% ที่เราจะไม่ต้องซื้ออะไรเพิ่ม พอเราแต่งห้องเสร็จปุ๊บ ไม่นานก็มีลูกค้าสนใจ แล้วก็มาเช่าห้องที่นี่ที่ชอบคือว่ามีการแบ่งเป็นสัดส่วน เวลาเราทำกับข้าวก็คือจะไม่มีปัญหา แล้วก็ส่วนนี้คือเป็นห้องนอนก็คือมีฉากกั้นเรียบร้อยเป็นสัดส่วนนะคะ คือชอบตรงที่แบ่งกันเรียบร้อยค่ะสำหรับใครที่กำลังมองหาคอนโดอยู่ในย่านโชคชัย 4 นี้นะคะ ตอนนี้โครงการของ CHEWATHai HALLMARK ลาดพร้าวโชคชัย 4 เนี่ยค่ะกำลังมีเฟส 2 อยู่ค่ะ มาเป็นเพื่อนบ้านกันนะคะ